ส่วนช่วงประมาณบ่ายสามครึ่งนะคะที่พรรคก้าวไกลเองเขาก็มีประชุมกันแล้วค่ะเป็นประชุมกรรมการบริหารพรรคแล้วก็สสของพรรคนะคะซึ่งคุณชัยธวัชเลขาธิการพรรคเนี่ยก็กลับเข้ามาหลังจากที่ไปคุยหารือกับแกนนำของพรรคเพื่อไทยนักข่าวก็เลยสอบถามเลยค่ะบอกว่าเดี๋ยวจะมีการหารือกันนะแนวทางในการจัดตั้งรัฐบาลจากนี้ส่วนที่ไปคุยกับเพื่อไทยก็ไปประเมินสถานการณ์ร่วมกันว่าจะประเมินแต่ละฉากทัศน์เนี่ยมันยังไงบ้างทิศทางเรื่องหลักยืนยันว่ายังต้องพยายามจัดตั้งรัฐบาลในส่วนของแปดพรรคเนี่ยให้สำเร็จส่วนที่มีการพูดคุยกันหรือไม่ว่าการประชุมรัฐสภาครั้งต่อไปจะเสนอชื่อคุณเศรษฐาซึ่งเป็นแคนดิเดตจากพรรคเพื่อไทยเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยคุณชัยธวัชก็บอกว่าเรื่องนี้จะต้องเป็นการสรุปโดยต้องผ่านการประชุมสสแล้วก็กรรมการบริหารพรรคในวันนี้ก่อนนะคะในกระบวนการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยคุณเศรษฐาก็ให้สัมภาษณ์ว่าจะไม่เสนอแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองนั้นคุณชัยธวัชก็บอกว่ายังไม่ได้คุยกันเลยและขณะนี้ยังไม่มีข้อสรุปอะไรออกมาค่ะ
อันนี้ก็จะ เป็นการสรุปนะครับเพราะว่า ต้องผ่านการประชุมสสและก็กรรมการบริหารพรรคของก้าวไกลในวันนี้นะครับ
ในครั้งนี้เจบอกว่าไม่เอามหนึ่งหนึ่งสองอันนี้พี่มองว่ายังไงบ้าง
อ๋อยังไม่ได้จริงๆยังไม่ได้คุยกันกันเลยนะครับเรื่องนี้ยังไม่ยัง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 ไม่มีข้อสรุปอะไร ต้องต้องพูดอย่างนี้นะครับยังไม่มีข้อสรุปอะไร
นักข่าวเลยถามเลยนะคะว่าเอ๊ะดูแล้วแนวโน้มการประชุมครั้งหน้าจะเป็นการประชุมที่พลิกจาก ก้าวไกลเนี่ยมาเป็นเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเลยหรือเปล่าคุณชัยธวัชก็บอกว่าจริงๆเนี่ยคุณพิธาเคยแถลงไว้แล้วนะว่าถ้าประเมินแล้วโอกาสที่พรรคก้าวไกลจะได้รับเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีมันเป็นไปไม่ได้จริงๆก็ต้องเปิดโอกาสให้กับประเทศอะค่ะแต่มันก็อยู่ในกรอบในการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันของแปดพรรคและก็ทำตาม เอ็ม โอ ยู ที่ได้ร่วมกันลงไว้ นักข่าวถามต่อเอ๊ะคุณพิธาเป็นยังไงบ้างคุณชัยธวัชกำลังใจยังดีหรือเปล่าหรือว่าเครียดอะไรหรือไม่คุณชัยธวัชบอกว่าจิตใจยังดีแข็งแรงดีคุณพิธาเนี่ยยังไม่ได้พักผ่อนดังนั้น หนึ่งถึงสอง วันนี้ก็เลยขอไปพักผ่อนกับลูกสาวนะคะจะกลับมาทำงานอีกครั้งในวันเสาร์ค่ะส่วนการประชุมกับแกนนำแปดพรรคร่วมครั้งต่อไปจะมีสัญญาณที่ชัดเจนหรือไม่อย่างไรเนี่ยคุณชัยธวัชบอกว่าวันสองวันนี้ต้องชัดเจนเพราะเวลาในการทำงานมีจำกัดค่ะ
นะครับ ก็ จิตใจดีแข็งแรงดีนะครับพอดีคุณพิธาก็ ไม่ได้พักผ่อนเลยก็เลยวันสองวันนี้ก็ขอไปพักผ่อนกับลูกสาวนะครับแล้วก็เดี๋ยววันเสาร์ก็ทำงานเริ่มทำงานอีกครั้ง
การประชุมพรรคร่วมครั้งต่อไปเนี่ยเราคิดว่าน่าจะได้สัญทัศน์ที่ชัดเจนหลังจากนี้เพิ่มขึ้น
ใช่ใช่ใช่ครับเดี๋ยวหลังจากวันวันสองวันนี้ก็คงชัดเจนครับเพราะว่าเวลาในการทำงานมีจำกัด
นักข่าวถามต่อนะคะบอกว่าเนี่ยคุณชัยธวัชตอนนี้เขาวิเคราะห์กันแล้วนะว่าจะมีการผลักก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนคุณชัยธวัชบอกว่าเราก็ยังมองว่าคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับประชาชนและสำหรับประเทศคือการเกิดการพลิกขั้วรัฐบาลจากสมัยที่แล้วโดยชัดเจนว่าต้องการให้ก้าวไกลกับเพื่อไทยขึ้นมาเป็นรัฐบาลและมาบริหารประเทศก็คงทำให้ดีที่สุดแต่ก็มีเสียงที่บอกว่าถ้ามีการเสนอนายกรัฐมนตรีจากเพื่อไทยแต่ยังมีก้าวไกลอยู่ก็จะไม่โหวตให้คุณชัยธวัชบอกอย่าเพิ่งรีบสรุปค่ะส่วนการเสนอชื่อคุณพิธาซ้ำได้ตามที่มีนักวิชาการคุณชัยธวัชบอกว่าเป็นเรื่องของที่ประชุมสสและที่ประชุมกรรมการบริหารพรรคจะประชุมร่วมกันแล้วก็จะเป็นวาระหลักที่ต้องพูดคุยกันในวันนี้ด้วยนะคะ
ก็ เเราก็ยังมองว่าคำตอบที่ดีที่สุด นะครับสำหรับประชาชนสำหรับประเทศก็คือการเกิดการพลิกขั้วรัฐบาลจากจากสมัยที่แล้วนะครับแล้วก็ประชาชนก็ได้แสดงออกไปชัดเจนแล้วนะครับว่าต้องการให้พรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทย ขึ้นมาเป็นรัฐบาลขึ้นมาบริหารประเทศ นะครับ ก็คงทำให้ดีที่สุด
แต่ก็มีเสียงที่บอกว่าถ้ามีการเสนอนายกที่มาจากพรรคเพื่อไทยแต่ยังมีพรรคก้าวไกลอยู่ก็จะไม่โหวตให้
ดังนั้นอย่าเพิ่งรีบไปสรุปนะครับก็ก็ใช่อันนี้ก็คงต้องเป็นมาในส่วนที่ทางที่ประชุมสสแล้วก็ที่ประชุมกรรมการบริหารประเมินกัน วันวันนี้ในวันนี้ก็คงได้ได้เป็นวาระหลักที่จะพูดคุยกัน
ภายหลังการประชุมสสของพรรคก้าวไกลวันนี้ใช้เวลานานถึง สี่ ชั่วโมงนะครับซึ่งสสส่วนใหญ่ปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์บอกรอความชัดเจนจากนายชัยธวัชนะครับแต่ยอมรับว่าวันนี้มีการโหวตหลายประเด็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่พรรคเพื่อไทยจะขึ้นมาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลหรือไม่รวมไปถึงจะยอมลดเพดานการแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง หรือไม่นะครับขณะที่นายชุติพงศ์พิภพภิญโญสสระยองพรรคก้าวไกลนะครับก็บอกว่าบรรยากาศการประชุมเป็นไปได้ด้วยดีเปิดโอกาสให้สสมีความคิดเห็นที่หลากหลายนะครับยืนยันว่าพรรคก้าวไกลจะเดินหน้าต่อสู้ส่วนผลการประชุมและก็บทบาทหลังจากนี้จะให้แกนนำพรรคเป็นผู้ชี้แจงอีกครั้งหนึ่งครับ
ช่วงมีการพูดคุยกันถึงที่จะถอยมาเป็นพรรคอันดับสองแล้วเปิดทางให้ก้าวไกลขึ้นจัดตั้งรัฐบาล
อันนี้ก็ต้องรอแถลงจากพรรคเพราะว่าเอาจริงๆบทบาทของการแถลงเนี่ยจะต้องเป็นพรรคเป็นผู้แถลงอยู่ดีเพราะว่าของพวกผมเนี่ยให้ความเห็นได้แค่ในเรื่องของว่าเราจะสู้ต่อในทิศทางไหนแค่นั้นเองครับครับผมยังไงก็เราก็เดินต่อตามวิถีของก้าวไกลยังไงขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับผม
แต่บรรยากาศถือว่าเป็นการประชุมที่
ที่ดีครับผมได้ให้ความเห็นกันเรียบร้อยแล้วครับผมครับผมครับก็ยังไงเรื่องเรื่องเรื่องว่าทิศทางของพรรคยังไงขอให้รอทางพรรคเป็นผู้สรุปครับยังไงขอบคุณทุกท่านมากนะครับผม